ชายวัย หกสิบแปด วอนเจ้าหน้าที่ตามหากลุ่มผู้บ่าวกินแมว หลังแมวที่เลี้ยงไว้ถูกกลุ่มคนใช้ลูกดอกยาวหนึ่งฟุตยิงเข้าเบ้าตาขวาทะลุหลังเชื่อเป็นกลุ่มคนชอบกินเนื้อแมว เชื่อว่ากินแล้วแก้หนาวได้ ยังไม่รู้จะหาเงินที่ไหนจ่ายค่ารักษา วันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด มีรายงานว่านายณรงค์สุประเสริฐอายุ หกสิบแปด ปีบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เอาเจ้าโกเตี๋ยว แมวเพศเมียอายุ ห้า ปี ใส่กรงมาขอความช่วยเหลือกับหน่วยกู้ภัยวังกรูด อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องจากเจ้าก๋วยเตี๋ยวถูกคนเอาลูกดอกยิงสัตว์ยิงเข้าเบ้าตาได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่มีเงินพาไปรักษากับหมอสัตว์ หน่วยกู้ภัยตรวจสอบเบื้องต้นพบเป็นลูกดอกเหล็กยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ฝังอยู่กับตัวแมวลักษณะถูกยิงเข้าบริเวณเบ้าตาขวาแล้ว ลูกดอกทะลุ ด้านหลังขาหน้าขวาลูกดอกโผล่ออกไปอีกประมาณ ห้า เซนติเมตร ก่อนหน่วยกู้ภัยจะตัดปลายลูกดอกออกแล้ว พาไปรักษากับหมอสัตว์ในตัวอำเภอสตึก นายณรงค์แสงประเสริฐอายุ สามสิบ ปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยวังกรูดสตึกเล่าว่า ได้มีลุงเอากรงใส่แมวมาที่หน่วยกู้ภัยขอให้ช่วยเอา ลูกดอกที่แมวถูกยิงออกให้ได้แจ้งไปว่า เอาออกไม่ได้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญคือหมอสัตว์ เป็นผู้เอาออกให้จึงตัดเงี้ยงลูกดอกออกให้แล้ว จะพาไปส่งให้หมอรักษา เบื้องต้นหมอได้ให้ยาสลบแล้วทำการผ่าตัดเอาลูกดอกออกให้ โดยหมอระบุว่าลูกดอกแทงเข้าดวงตาขวาทำให้เส้นประสาทตาเสียหายทั้งหมด ซึ่งหลังจากนี้จะต้องดูว่าดวงตาจะฝ่อไปเอง หรือจะมีเอฟเฟกต์อะไรตามมาอีก หรือไม่ซึ่งจะต้องรอเวลาดูอาการระยะหนึ่ง โชคดีที่ลูกดอกไม่โดนหลอดลมและปอด จากการสอบถามนายณรงค์สุประเสริฐเจ้าของแมวเล่าว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มาจอดใกล้กับที่นอนของตน ซึ่งกางเต็นท์นอนอยู่ใกล้คอกเลี้ยงสัตว์ประมาณ ห้า นาทีรถจักรยานยนต์ก็ขับออกไปไม่กี่นาทีได้ยินเสียงแมวร้องครวญครางเหมือนมาขอความช่วยเหลือบริเวณข้างเตียงของตน จึงลุกขึ้นไปดูพบเป็นเจ้าโกเตี๋ยว แมวของตนที่เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กตอนนี้ อายุได้ห้าปีตรวจสอบพบว่าถูกคนใช้ลูกดอกยิงสัตว์ยิงเข้าเบ้าตาขวาทะลุด้านหลัง ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกสงสารก็สงสาร จึงเอาไปใส่กรงเอาไว้รุ่งเช้า จึงไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยดังกล่าวนายณรงค์เล่าด้วยว่าส่วนตัวสันนิษฐานว่าคนที่ยิงแมวของตนเป็นกลุ่มกินแมว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ผู้บ่าวกินแมว กลุ่มนี้มักจะชอบล่าแมวเอาไปชำแหละกิน โดยคิดว่ามีสัตว์กลุ่มหนึ่งทั้งแมวสุนัขหรือหนูหน้าแล้งจะมันอร่อย โดยเฉพาะหน้าหนาวคนกลุ่มนี้ เชื่อว่ากินแล้วแก้หนาวได้ ส่วนหนึ่งก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับคนกลุ่มนี้ มาดำเนินคดีเพราะทำเป็นประจำ อยากฝากเตือนกลุ่มคนกลุ่มนี้ให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้ เพราะสัตว์เขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันกับคนยิงตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าหมอเขาจะคิดค่ารักษาเท่าไหร่ตนเองมีเงินติดตัว สามร้อย บาท จึงเอาจ่ายให้หมอเป็นค่ามัดจำไว้ก่อนหาค่ารักษาเป็นหลักพันขึ้นไปไม่รู้จะหาเงินมาจากไหน